มาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้าย สะหวันนะเขตมาเพชรลำเพลิน สะออนแฟนเชียร์ ซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกิน น้ำตาสิไหลยามได้ออกเดินบนเพชรลำเพลิน แฟนเอิ้นคำลา
ไปหน้าปานหมาว้อ ขึ้นสูงปานบั้งไฟแสน สำหรับยอดวิวของเพลงหอบฝันข้ามโขง เนื้อร้องกินใจ มีความหมาย ดนตรีและกะทำนองสนุกครึกครื้นตามประสาเพลงลูกทุ่งอีสาน คุ้มค่าแก่การรอคอย ถ้าเบิ่ง ถ้าชม ถ้าสัมผัสเพลงเต็ม หลังจากที่ได้ปล่อยทีเซอร์ออกไปก่อนหน้านี้ 3 มื้อ ผู้ให้การสนับสนุนแฟนคลับก็ตั้งหน้ารอคอย 9 โมง 9 นาทีของวันที่ 18 สิงหาคม 2566 เพลงหอบฝันข้ามโขงของหล่าลำละครเพชรลำเพลิน บ่เฮ็ดให้แฟนคลับผิดหวัง เนื้อหาของเพลงเต็ม ทำนองดี ดนตรีดี โดยเฉพาะเนื้อหานั้นกินใจเหลือเกิน ในแง่ของการตลาดเพิ่นมาถูกทางแล้ว ในแง่ของกลยุทธ์ทางการตลาด เพิ่นก็วางกลยุทธ์ทางการตลาดได้ดี ได้ยอดเยี่ยมมากเลย ท่ามกลางความงุนงงสงสัยของกลุ่มบุคคลที่สงสัยในเสียงของน้องหล่าลำละครเพชรลำเพลิน เพิ่นได้คอมเมนต์ในช่องของข่อยว่าเสียงบ่ดี คือดัง คืองงแท้ ดังได้จั่งใด เสียงก็บ่ดี ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นอาจจะเว้า เพิ่นอาจจะสงสัยด้วยความมีอคติหรือด้วยความบ่รู้จริงก็บ่เข้าใจ แต่เนื้อเพลงที่นำเสนอออกมานั้นลึกซึ้งกินใจ ฟังได้บ่เบื่อ นั่นคือจุดขายของเพลง วัฒนธรรมการแต่งกายของนักร้องโดดเด่นสวยงามเป็นเอกลักษณ์ วัฒนธรรมทางภาษาที่ถ่ายทอดผ่านบทเพลงออกมา หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นจุดด้อย แต่ว่าเพชรลำเพลินใช้วิกฤตเป็นโอกาส ตาลปัตรให้น้องใช้วัฒนธรรมทางภาษาเป็นจุดเด่นในการถ่ายทอดผลงาน กำลังสิอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพว่าสินค้าชนิดหนึ่ง โปรดักต์ชนิดหนึ่งนะครับ มีจุดเด่นจุดด้อยต่างกัน มันอยู่ที่ไผสิโฆษณาประชาสัมพันธ์จุดเด่นนั้นได้ออกมาดี เพื่อให้ต้องใจกับผู้บริโภคได้หลายกว่ากัน นักร้องในฟ้าเมืองไทยหรืออยู่ที่ไหนๆก็ซ่าง แต่ละคนมีจุดด้อยจุดเด่น มันอยู่ที่ว่าผู้ใดสิพรีเซนต์จุดเด่นนั้นออกมาได้ดีกว่ากัน ผู้ใดสินำเสนอจุดเด่นของนักร้องออกมาเป็นจุดขายได้ดีกว่ากันนั่นเอง นี่คือหลักการตลาดง่ายๆเลย แล้วก็อย่าลืมว่าภาพลักษณ์นั้นสามารถขายได้นะครับ บ่ว่าจะเป็นนักร้องหรือองค์กรนะครับ ถ้ามีภาพลักษณ์ที่ดีก็ขายได้นะครับ เป็นที่สนใจ เป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับ แฟนเพลงนะครับ ในขณะที่เฮานำเสนอเรื่องจุดเด่น จุดดี แต่เฮาจะบ่พูดถึงจุดด้อยของสินค้าตัวนั้น ของโปรดักต์ตัวนั้น ของผลิตภัณฑ์นั้น ถ้าถึงโอกาส ถึงเวลา หรือถึงจังหวะที่ต้องพูดถึงหรือกล่าวถึงข้อด้อยของโปรดักต์ผลิตภัณฑ์ ก็สิกล่าวแบบซอฟต์ๆ แล้วก็สิกล่าวแบบบ่เต็มปากว่าซั่นเถาะ หลายคนอาจจะเคยไปซื้อรถยี่ห้อหนึ่งแบรนด์หนึ่งที่โชว์รูม เฮาก็สิถามเซลส์ผู้ขายว่า รถเจ้าคือราคาแพงกว่ารถผู้อื่นในเซกเมนต์เดียวกัน ผู้ขายก็สิตอบว่า ถึงมันจะราคาแพง แต่เวลาขายต่อนั้นได้ราคาเด้ครับ ทั้งที่เซลส์บ่ฮู้เลยว่าเฮาจะขายรถต่อหรือไม่ นั่นคือผู้ขายพยายามที่พรีเซนต์แต่ข้อดีของผลิตภัณฑ์ ตัวอย่างเช่น นักร้องวัยรุ่นในเมืองไทยบางวงบางคนนะครับ หน้าตาดี บุคลิกดี แอคติ้งดี อินเนอร์ดี แต่การร้องหรือการลำออกเสียงบ่ดี แต่เพิ่นใช้วิธีการใช้เทคนิคของดนตรีเพื่อซอยเสียงร้องของนักร้องนั่นเอง แล้วก็ทุกท่านอย่าลืมว่าข้อเสียมันมีข้อเสียที่ยอมรับได้กับข้อเสียที่ยอมรับบ่ได้ ส่วนมากนักร้องจะมีข้อเสียที่ยอมรับได้ ก็เลยทำให้แฟนเพลงแฟนคลับนั่นก็ยังซัพพอร์ต ก็ยังสนับสนุน ก็ยังฟังผลงานของนักร้องคนนั้นอยู่ เพื่อให้เห็นภาพกว้างๆ ขออนุญาตเปรียบเทียบสิ่งใกล้ตัวของเฮา สิ่งที่เฮาใช้อยู่ทุกมื้อนั่นก็คือรถยนต์ แบรนด์รถยนต์แต่ละแบรนด์ว่ามีข้อดีข้อเสียหม่องใด หลายคนมีรถยนต์ หลายคนใช้รถยนต์ หลายคนก็สิฮู้ ท่านพี่น้องสังเกตบ่ รถยนต์แต่ละแบรนด์มีข้อเสีย แต่ว่ารถยนต์ยี่ห้อนั้นๆ จะบ่พูดถึงข้อเสียของตัวเอง จะพูดถึงแต่ข้อดี นั่นคือหลักการขายง่ายๆ นั่นคือหลักการตลาดง่ายๆ มีรถยนต์บางยี่ห้อราคาสูงกว่าหมู่ กินน้ำมันหลายกว่าหมู่ ในรุ่นเดียวกันหรือเซกเมนต์เดียวกัน อาจจะกินน้ำมันหลายกว่าหมู่ แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยพลังของเครื่องยนต์ที่มหาศาล หรือมีแรงม้าแรงทอร์กที่หลายกว่าหมู่ สูงกว่าหมู่ หรือราคามันอาจจะสูงกว่าหมู่ แพงกว่าหมู่ในระดับเดียวกัน ในเซกเมนต์เดียวกัน แต่ว่าคนขายก็จะบ่บอกว่ามันแพงกว่าหมู่ คนขายจะบอกเฮาแค่ว่ามันอาจจะได้เพิ่มเงินอีกนิดหน่อย มันครับ อาจจะเพิ่ม 50,000 หรือเพิ่ม 100,000 คนขายหรือวิธีการโฆษณาก็จะบอกว่าเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย แต่ว่าได้ช่วงล่างที่ดีกว่า ได้ความแรงของเครื่องยนต์ที่สูงกว่า ได้แรงทอร์กที่ดีกว่า ได้แรงม้าที่หลายกว่า เขาจะพูดประมาณนี้ เขาสิเว้าประมาณนี้ คนขาย ในกรณีเดียวกันกับน้องคำหล้าลำละคอนเพชรลำเพลินนี่ พอมองย้อนกลับมาแล้ว การออกเสียงอักขระสำนวนไทยบ่ชัดเจน บ่ถูกต้องนั่นกลับบ่แม่นข้อด้อย บาดนี้กลับเป็นข้อเด่น เพราะว่าทางวงเพิ่นวางให้เป็นวัฒนธรรมทางภาษา ให้ใช้ภาษาลาวอย่าง 100% อย่างเต็มที่ในการขับลำ ในการขับร้อง ในการถ่ายทอดบทเพลง ในการถ่ายทอดผลงานเพลงออกมา หลายคนมาคอมเมนต์ว่าร้องค่อม ร้องบ่ถืกคีย์ ร้องบ่ถืกจังหวะ แล้วก็ฟ้อนบ่ถืกจังหวะ ฟ้อนค่อม อันนั้นมัน เรื่องพวกนั้นมันสามารถพัฒนาได้ว่าซั่นเถาะ ซึ่งมันอาจจะเป็นข้อเสียที่ยอมรับได้นะครับ เป็นข้อเสียที่ยอมรับได้ ซึ่งเอาไปเวทหรือเอาไปชั่งน้ำหนักกับข้อดีที่มันมีอย่างหลวงหลายในตัวผลิตภัณฑ์หรือตัวนักร้องคนนี้แล้ว เป็นข้อเสียที่ยอมรับได้ แล้วก็รอการพัฒนาไปข้างหน้า พอหันกลับมามองในข้อดีมันผันมีหลายกว่าข้อด้อยนั่นเอง เนื่องจากว่าวัฒนธรรมทางภาษาเพิ่นก็ปล่อยให้ใช้ภาษาที่เป็นภาษาถิ่นของเจ้าของ ส่วนการแต่งกายขึ้นเวทีเพื่อแสดงผลงาน เพื่อถ่ายทอดผลงานนั้น แม่พร พิรดีเพิ่นได้เว้าชัดเจนว่าให้น้องนั้นรักษาวัฒนธรรมการแต่งกายของ สปป.ลาวเอาไว้ ภาพลักษณ์ของน้องคำหล้าลำละคอนตอนนี้มีภาพลักษณ์ที่มีสัมมาคารวะ ที่มีความกตัญญูรู้คุณ มีภาพลักษณ์ที่มีจิตใจต่อสู้ มีจิตใจเข้มแข็ง มีภาพลักษณ์ที่อ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับข้อด้อย เอาไปเวทกับข้อด้อย หรือเอาไปชั่งน้ำหนักกับข้อด้อยแล้ว ข้อดีมันหลายกว่า บุคคลทั่วไปหรือแฟนคลับก็พร้อมที่จะสนับสนุน พร้อมที่จะซัพพอร์ต การอธิบายครั้งนี้ของข้อย ข้อยหวังว่าคนที่ยังบ่เข้าใจในทัศนคตินั้น ก็อาจจะได้มีมุมมองที่หลายขึ้น ได้มีมุมมองที่กว้างขึ้น แล้วก็เลิกขึ้นเนาะ แล้วก็สิได้หายงงว่า เอ๊ะ ร้องบ่ดี เสียงบ่ดี คือสนับสนุน คือซัพพอร์ต คือฟัง ว่าซั่นว่า อย่าว่านักร้องในประเทศลาวเถาะ ในประเทศไทยนี่ก็บ่มีข้อดี 100% ทุกคนนะครับ แต่ว่าในคนคนหนึ่งมันก็สิมีข้อดีหลายกว่าข้อด้อยว่าซั่นเถาะ แต่ว่ามันเป็นข้อด้อยที่มีนั่น มันเป็นข้อด้อยที่สามารถยอมรับได้ แล้วก็มีข้อเด่นหรือข้อดี หรือมีจุดขายหลายกว่า สำหรับน้องหล้าลำละคอนเพชรลำเพลินนี่ ใช้เวลา 24 ชั่วโมง เพลงของเพิ่นจะทะลุไปถึง 300,000 วิวนี่ เป็นดัชนีชี้วัดได้อย่างดีในความสำเร็จเบื้องต้นของน้องในมื้อนี้ หรือสิเฮ็ดให้ซุมสงสัยในตัวของน้องคำหล้าเพชรลำเพลินแฮ่งสงสัยไปตื่ม ก่อนท่านสิสงสัยไปหลายกว่าหั้น อยากให้ท่านได้ฮู้ว่าหมอลำมันมีหลายมิตินะครับ นี่คือมิติใหม่แห่งวงการว่าซั่นเถาะ ให้เข้าใจ ให้ทราบ ให้เรียนรู้ แล้วก็สิหายสงสัยไปเอง หรือท่านผู้ชมมีความคิดเห็นจั่งใด คอมเมนต์มาบอกกันแน่ ขอขอบคุณสำหรับท่านที่บ่กดข้ามโฆษณา ขอขอบคุณสำหรับท่านที่กดซับสไครบ์ สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี